สวัสดีครับกีกิรติสุภดิเรกกุลครับ
สวัสดีค่ะ แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะครับ เจอกับเราสองคนแบบนี้แน่นอนว่าได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันทักทายคุณผู้ชมที่ชมอยู่ผ่านทางหน้าจอทีวี
อือหือ
และคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางไลฟ์ Facebook ด้วย เมื่อกี้เบื้องหลังก็จะเห็นเรา
นะคะ
เมาท์มอยกันอยู่
เมากันซุบซิบซุบซิบนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเวลาหน้าตาเราเมากันเป็นยังไงเนี่ยดูในไลฟ์ก็ได้นะ
ไลฟ์ด้วยครับผม
อ่ะข่าวแรกอู้นี่ตัวแม่ของวงการบันเทิงทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมคะจั๊กจั่นอคัมศิลักสละ
อาคัมสิริจักรจันทร์อาคัมสิริ
แค่เริ่ม อคัมสละ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
คุณจั๊กจั่นกับผลงานแรกกับค่ายใหม่คือจั๊กจั่นเนี่ยเขาก็ออกจากวิกหมอชิดแล้วไงแล้วก็มาซบค่ายหนึ่งเดี๋ยวเรื่องอะไรเรามาดูกันนะคะแล้วก็เรื่องที่ทำให้ใหม่ดาวิกาอารมณ์เสีย
ครับ ครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจะพาไปแสดงความยินดีกับ2ซุปตานะฮะทั้งเจนี่และก็อั้มพัชราภาที่สามารถคว้ารางวัลบนเวทีมายาอวอร์ดได้ครับ
คึกคักไปด้วยเหล่าศิลปินนักแสดงมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับการประกาศผลรางวัลมายาอวอร์ด 2017 เพื่อมอบรางวัลให้ทั้งคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังในวงการบันเทิง งานนี้ไม่นาแบลเจนี่เทียนโพสุวรรณก็เฉิดฉายมารับรางวัล Best Healthy Star หรือรางวัลดาราที่สุขภาพดี แต่เจ้าตัวกลับไม่ให้นักข่าวสัมภาษณ์ซะงั้นค่ะ ขณะที่ซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาก็คว้ารางวัลดารานำหญิงขวัญใจมหาชนไปได้ จากละครเพลิงพระนาง ซึ่งเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกดีใจ เพราะไม่ได้ขึ้นรับรางวัลมานานร่วม 2 ปีแล้ว และคาดว่าปีหน้าก็อาจจะมีละครมาให้ชมกันอีก ส่วนเรื่องทริปทำบุญล่าสุดที่ประเทศอินโดนีเซียนั้น เจ้าตัวเผยว่าไม่ได้ขอพรอะไรให้ตัวเองสักเท่าไหร่ค่ะ
ไปบุรพุทโธก็ พาเพื่อนๆไปเยอะชวนเพื่อนๆไปเยอะค่ะจะได้บุญทุกคนก็เดินทางเหนื่อยมากอิ่มบุญมากๆแล้วก็มีความสุขที่ได้ไปเพราะสถานที่เป็นสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแล้วก็สวยงามมากๆค่ะไม่ได้ขอเป็นพิเศษค่ะแค่บอกว่าโอ้โหลูกได้มายืนที่นี่เยือนที่นี่แล้วอะไรเงี้ยคือเป็นความตั้งใจมาหลายปีมากๆแล้วเงี้ยในที่สุดก็มาถึงแล้วอะไรเงี้ยค่ะขอพ่อแม่ค่ะก็ขอให้สุขกายสุขใจอะไรเงี้ยค่ะแค่นั้นเองไม่ได้ขออะไรมากมาย
ด้านนางเอกสาวหน้าคมใหม่ดาวิกาที่มารับรางวัลดาราหญิงเจ้าเสน่ห์แห่งปี ก็มีเรื่องให้ไม่สบอารมณ์นะคะ เพราะดันโดนนำภาพของตนกับซุปตารุ่นพี่อย่างอั้มพัชราภามาเปรียบเทียบกันซะงั้นค่ะ
ไม่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยค่ะ แค่น้อยใจอยู่ในมุมเล็กๆของเรา คือใหม่ก็ชิน ใหม่ก็เจออะไรอย่างนี้มาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่น้อยเลยชิลมากคือใหม่เจออะไรอย่างงี้มาเยอะมากค่ะ แต่แบบคือคุณแม่อาจจะแบบเป็นห่วง แบบพี่ก้าวผู้จัดการเป็นห่วง
ฟากนางเอกไร้สังกัดจั๊กจั่นอคัมย์สิริหลังปล่อยให้สงสัยกันมาสักพักใหญ่ว่าเจ้าตัวจะไปโผล่ค่ายละครช่องไหน ล่าสุดสาวจั๊กจั่นก็ยอมเปิดปากแล้วนะคะ ว่ารับเล่นซีรีส์กับค่ายละครฝั่งอโศก ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเดือนหน้าจะเริ่ม fitting แล้วก็ถ่ายทำแล้วล่ะค่ะ
ก็เล่นกับยายป๋อมแปมค่ะ เปลี่ยน feel บ้างเป็นแบบว่าซีรีส์ comedy เปลี่ยนบ้างค่ะ อยากทำอะไรที่อย่างที่บอกว่าอยากทำอะไรที่อยากทำแล้วก็ ห่างหายจาก comedy ไปมากกว่า 5 ปีแล้วอะไรเงี้ย แล้วจริงๆแล้วจริงๆเป็นคนที่เกิดจาก comedy แล้วก็คิดถึงมาก แล้วก็คืออยากเล่นพอมีโอกาสติดต่อมาปุ๊บ จริงๆแล้วก็คือ เอาง่ายๆว่าบอกกับผู้จัดการไปบอกอยากเล่นอ่ะบทอะไรก็ตามมาอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชื่นชอบยายป๋อมแปมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนงานละครอีกเรื่องหนึ่งนั้น เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้รับแสดงเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าขออุบไว้ก่อน ส่วนข่าวที่จะรับเล่นละครของผู้จัดนกจริยา เธอยอมรับว่ามีการพูดคุยกันจริง แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะ
ไปต่อนะครับกับอ๊อฟปองศักดิ์คนนี้เนี่ยมีเรื่องสองเรื่องที่ต้องให้เคลียร์กันนะฮะเรื่องแรกเนี่ยคือกรณีโพสต์ภาพเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
จ้ะ จ้ะ อ่ะ
จนถูกเรียกเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาเป็นครั้งที่2ในชีวิต
โอเค ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นคำพูดถึงเหล่านูเชสก็คือแฟนคลับของเป๊กผลิตโชคนะคะเขาเคยเปิดศึกน้ำลายกันผ่านโซเชียลอย่าพลาดแม้แต่ประโยคเดียว
ไลฟ์สไตล์เราต่างกันไงแต่ว่าของออฟถ้าเกิดว่าสำหรับออฟนะเป็นเพื่อนร่วมงานครับเป็นเพื่อนร่วมอาชีพออฟไม่อยากเหมาว่าเขาใครเป็นเพื่อนสนิทออฟไงเข้าใจป่ะเพราะว่าออฟไม่รู้ว่าแต่ละคนเขาคิดกับเรายังไงอะไรเงี้ย บางทีเราก็กลัวว่าเราจะคิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถึงหนุ่มอ๊อฟปองศักดิ์จะเผยถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มเป๊กผลิตโชคด้วยน้ำเสียงธรรมดาธรรมดา
แล้วบางทีจะบอกว่าเนี่ยสิ่งที่
แต่ฟังแล้วก็รู้สึกจี๊ดใจไม่เบาเลยล่ะค่ะ โดยอ๊อฟยังถือโอกาสเปิดปากถึงเรื่องที่โดนเหล่านุชแอนตี้เรื่องคอนเสิร์ตเป๊กออฟไอซ์ที่จะ reunion เพราะกลัวว่าภาพลักษณ์นักร้องสีม่วงของอ๊อฟจะทำให้คุณหลวงขวัญใจเสียภาพลักษณ์ไปด้วย และเชื่อว่าเป๊กมีศักยภาพมากพอที่จะเปิดคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องจัดร่วมกับใครค่ะ
หัวกระทู้อะออฟไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะในคอมเมนต์ต่างๆอะครับมันมีความไม่ให้เกียรติ ทั้งออฟและไอซ์ด้วยอะถ้าว่าในเรื่องของความสามารถเราโอเคไงเราจะเข้าใจได้แต่ว่าในเรื่องของเพศสภาพเราเอาว่าอันนี้มันก็เกินไปไงกับอีกกลุ่มใหญ่ๆที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออฟก็ช่างออฟบอกกับเป๊กตลอดว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอผ่านเหตุการณ์ทั้งหมดในค่ำคืนที่แสนยาวนานของออฟที่แบบมีกลุ่มนุชเชสอะไรเงี้ยเขามากระหน่ำถามด่าในอินสตาแกรมของออฟอะไรเงี้ย เขาก็ส่งข้อความเสียงมาครับแล้วก็บอกว่าเอาง่ะอย่าคิดมากถือซะว่าเป็นสีสันของวงการ เอาก็โอ้ยโอเคสีสันก็แต่ว่าถามกูด้วยไหมว่ากูอยากได้สีสันนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือตัวออฟกับเพื่อนอ่ะไม่มีอะไรนะครับคือเราไม่มีปัญหาอะไรกันเลยทั้งสิ้นแล้วก็ยินดีที่จะร่วมงานกันเมื่อโอกาสมันมีทุกอย่างที่ออฟพูดทุกอย่างที่ออฟเขียนมันตรองมาแล้วแล้วก็มีการคุยกันแล้วเรียบร้อยด้วยซ้ำว่า ควรจะจัดการยังไงกับเรื่องพวกนี้
และหนุ่มอ๊อฟก็งานเข้าไม่จบ เพราะล่าสุดก็เป็นหนึ่งใน 24 รายชื่อดารา ที่โพสต์รูปเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผ่านโซเชียล ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าตกใจไม่น้อย เพราะเคยเคลียร์เรื่องนี้ไปเมื่อ 2 ปีก่อน จนคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงแล้วค่ะ
ก็มีหมายก็ไปส่งไปที่บ้านแล้วก็แบบตกใจมากไปรูปเดิมเมื่อ2 ปีที่แล้วครับ
คือเราไม่ได้ลบออกไปจากไอ
เอาไปแล้วลบไปแล้วครับคุณหมอสมานเนี่ยเป็นคนส่งเรื่องมาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นตอนนั้นมันเป็นของกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขก็ฟ้องเราอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับราคาปรับครับ ใช่ 50,000 บาทเท่ากับทุกคนครับใช่
อ๊อฟยังเผยอีกว่าจากเรื่องดังกล่าวที่โดนตักเตือนถึง2ครั้งก็ยิ่งต้องจำขึ้นใจว่าจะทำอะไรต้องศึกษาทุกอย่างให้ดีซะก่อนค่ะ
เราไปต่อกับตูมตามยุทธนานะคะเขาก็ควงหวานใจเขาค่ะน้องญิ๋งญิ๋งศรุชาดูเสียงญิ๋งญิ๋ง
จ้ะ
<laughs> ก็มาออกงานก็เลยต้องตอบคำถามว่าเฮ้ยตูมตามรู้สึกยังไงคือถูกเมาว่าติดแฟนจนแบบเรียนไม่จบอะไรอย่างเงี้ย
แรงอยู่เหมือนกันเนาะอ่ะแต่ก่อนอื่นนะฮะเราจะพาไปดูภาพความประทับใจจากละครเวทีสี่แผ่นดินครับเพราะว่าตอนนี้เปิดม่านการแสดงแล้วนะจ๊ะ
แรงนะแรงนะ
เพลงในหลวงของแผ่นดินดังกึกก้องโรงละครรัชดาลัยในรอบกาล่าการแสดงละครเวที4แผ่นดินผ่านเสียงร้องที่กลั่นออกมาจากใจเหล่านักแสดงอาทินกสินจัย กันนภัทร เกรียงไกร อุณหะนันท์ อาร์อาณัตพล ไอซ์ศรัณยู รัดเกล้าอมรดิตโดยละครเวทีเรื่อง4แผ่นดินบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเคยเปิดการแสดงมาแล้ว2ครั้งเมื่อปี 2554 และ 2557 กว่าร้อยรอบและครั้งนี้เป็นการ restage ครั้งที่ 3 ซึ่งบอยถกลเกียรติได้ปรับเปลี่ยนบทกลั่นกรองทุกความรู้สึกจากก้นบึ้งหัวใจคนไทยที่เกิดในรัชกาลที่ 9 ที่จับมือผ่านการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่มาด้วยกันและเชื่อมั่นว่าคนไทยทุกคนจะเข้าใจความรู้สึกของแม่พลอยที่ต้องผลัดราชการมาถึง4แผ่นดินค่ะ ด้านคู่รักตูมตามยุทธนาและญิ๋งญิ๋งศรุชาก็ควงคู่กันมาโต้ข่าวอักษรย่อที่โดนพุ่งเป้าว่าเป็นพระเอกตาเล็กหลงแฟนสาวน้องไม้ยมกหนักมากจนเสียการเรียนซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าแวบแรกที่อ่านตัวย่อก็สะดุดว่าเป็นตัวเองแต่เนื้อหาทั้งหมดนั้นไม่ใช่คู่ของตนเลยสักนิดค่ะ
แค่ชื่อนะ แต่ไอ้ข้อมูลข้างในมันขัดแย้งกับความจริงมากเลย ด่าผมได้นะ คือประเด็นอะไรก็ตามที่แบบว่าจะบอกว่าผมแบบแย่หรือไม่ดีติดแฟนอะไรได้หมดเลย แต่อย่าพาดพิงคนอื่น อย่าคิดว่าเป็นเพราะคนอื่นทำให้ชีวิตผมพัง เพราะถ้าผมจะพังผมพังด้วยตัวผมเองครับ
ส่วนความรัก2ปีที่ in love กันมาก็ลงตัวดีค่ะโดยสาวญิ๋งญิ๋งเผยว่าถูกใจหนุ่มตูมตามเพราะยอมเปิดตัวเป็นแฟนกันแบบไม่หลบหลบซ่อนๆตามสไตล์ดาราความรักก็เลยเปิดตัวได้เต็มที่ค่ะ
อืม
แมนมากครับ
ใช่ไหมถ้าผมจะพังผมพังด้วยตัวผมเอง
ไม่แต่เขาก็พูดดีนะเพราะทุกการตัดสินใจมันก็คือมาจากตัวเราเองไม่ว่าเราจะรักใครชอบใครอยากทำอะไรมันมาจากตัวเราเองทั้งหมดนะครับ
ใช่มันก็ตัวเรานี้แหละ ใช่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 
ไปต่อดีกว่าจากคู่รักรุ่นเล็กนะฮะมาที่คู่รักรุ่นใหญ่กันบ้างนาทีนี้ต้องยกให้กับนิโคลเทริโอกับหนุ่มศรราม
นะ <laughs>
ล่าสุดเพิ่งไปรับลมทะเลมาฝ่ายชายดูแลดีมากคุณแม่ด้าเด็กเนี่ยยิ้มแก้มบานเลยฮะ
เออ
หวานไม่แคร์วัยเลยล่ะค่ะนิโคกับหนุ่มศรรามเพิ่งเปิดตัวคบกันได้ไม่ถึง3เดือนก็สาดความหวานกันซะน้ำตาลยังอายแถมนิโคยังออกปากว่าหนุ่มน่ะดูแล take care ดีดีโดยเฉพาะเรื่องอาหารที่หวานใจเข้าครัวโชว์ฝีมือให้หม่ำแบบเช้าถึงเย็นถึงเลยละจ้า
ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ <laughs>
อะไรให้บ้างไหมคะ
ไม่มี <laughs> ไม่มีอะค่ะไม่มีมีแต่ทำอะไรให้ทาน หาน้ำหาอะไรให้ทานเวลาเหนื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะก็ น่ารักค่ะ
ส่วนทริปหวานที่หัวหิน นอกจากกุ้งหอยปูปลาจะตายเรียบความสวีทหวานเวอร์ ยังทำให้เหล่า follower อิจฉาตาร้อนหนักมาก ซึ่งนิโคยิ้มไม่หุบ อวดตรงๆเลยว่าเป็นทริปพักผ่อนที่หนุ่มจัดให้ เอาใจเธอทันทีที่ได้ยินเธอพูดเบาๆว่าอยากไปค่ะ
เคยพูดกับเขาว่าอยากพาทิกเกอร์ไปทะเลทิกเกอร์ไม่ได้ไปทะเลนานแล้วก็เลย เขาก็เลยจัดเลยแล้วเร็วเป็นคนทำอะไรเร็วอะค่ะคือแบบปุ๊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 บ อ้าวพรุ่งนี้ไปอะไรเงี้ยเอาเหรอไปเหรอโอเคเอาไปค่ะทะเลหวาน <laughs> รสชาติค่ะก็โอเคอยู่ค่ะ สนุกค่ะเป็นทริปที่สนุกดีค่ะแล้วก็พาไปทานอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเยอะมาก
และทั้งที่ความรักถูกจับตามองหนักมากในช่วงนี้ แต่กลับไม่มีใครจ้างออกอีเวนต์แบบแพ็คคู่ จนสาวนิโคต้องออกตัวว่ายินดีรับนะจ๊ะ เพราะยังต้องจ่ายค่าเทอมลูกชายอยู่ค่ะ
คนมีความรักกินอะไรทำอะไรก็หวานดูพี่แป๋วของผมดิอมน้ำตาลยังขมเลย
เนาะ ไอ้บ้า
อะไร อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ
เมาส์มอยนะคะเราก็มีรายการดีๆทั้งนั้นเลยจากช่อง 9 MCOT HD นะคะไม่ว่าจะเป็นรายการ The Insider แฟ้มสืบสวนค่ะ
ครับ รวมทั้งรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บห้ามพลาดเลยฮะเพราะว่าจะมีการเปิดใจของนางแบบสาวตาล
ครับ
ศรัญญาถึงพระเอกดังที่เขาบอกว่าเคยซุ่มคบกัน
เมามอย เจ้า ไทยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
หรือการใครลึกกว่าใครกับ The Insider คืนนี้ กล้าถามซึ่งหน้ามือขวารัฐบาลกับนโยบายส่งเสริมตลาดชุมชน ภายใต้ชื่อตลาดต้องชม เป็นการใช้งบสุรุ่ยสุร่ายเกินไปหรือเปล่า และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนุ่มนักเรียนนอกต้องมาเป็นพ่อค้าขายปลาส้มณตลาดปลาชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ติดตามพร้อมกันทั่วประเทศคืนนี้ 20:45 น.ทางช่อง 9 MCOT HD เลยจ้า
โอเค
ต่อเนื่องกันไปเลยกับรายการแฟ้มสืบสวน ติดตามตอนจบของการคลี่คลายคดีระดับประเทศที่คนร้ายโหดเหี้ยมมาก จนถึงขนาดฆ่ายกครัว 8 ศพ ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กบริสุทธิ์ คดีนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ลงพื้นที่ควบคุมการสืบสวนสอบสวนด้วยตัวเอง และใช้เวลาเพียง 5 วันก็สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ถึง 8 คน ตามดูหน้าคนร้ายและแรงจูงใจในการฆ่ายกครัวได้ 3 ทุ่มคืนนี้นะจ๊ะ
แม่เจ้า
คืนนี้ต้องนอนดึกแน่ เพราะพลาดไม่ได้กับการเปิดใจของตาล ศรัญญา หลังพระเอกชื่อดังออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์ เพราะมีภาพหลุดกินข้าวร่วมกัน และข้อความไลน์หลุดที่ดูสนิทสนมเกินกว่าคำว่าพี่น้องงานนี้เธอเปิดใจกรณีโพสต์ข้อความปริศนาว่าพี่แม่งไม่แมนเลยว่ะ หลังได้ฟังพระเอกชื่อดังให้สัมภาษณ์ที่ไม่เข้าหู ซึ่งเธอยังส่งข้อความทางโทรศัพท์หาพระเอกดังโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้อ่านข้อความเปิดเผยกลางรายการเป็นที่แรกเพื่อพิสูจน์ความจริงอีกด้วย ติดตามการเปิดใจทั้งน้ำตาของตาล ศรัญญาได้ในรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บคืนนี้ 23:05 น.ทางช่อง 9 MCOT HD นะจ๊ะ
อุ๊ยเลิศ
กลับมาเบรกนี้นะครับมีข่าวแซบให้อัปเดตกันรัวๆเลยฮะไม่ว่าจะเป็นหัวใจสีชมพูชมพูของสาวเซ็กซี่ใหม่สุคนธวาครับรวมทั้งคุณแม่กบสุวนันท์ก็มีเรื่องปลื้มใจเพราะน้องณดาเจริญรอยตามจะเป็นการเล่นไอซ์สเก็ตหรือเปล่า
อือหือ นั่นท่าไอซ์สเก็ต จินตลีลานะจ๊ะกีจ๊ะ แต่เรื่องอะไรนะที่ค้างอะไรเมื่อกี้
นี่
งาน fan meeting ที่สปป.ลาวของเจมส์จินะซึ่งจริงๆอ่ะเจมส์จิเขาก็ฟิตซ้อมมากเลยกับแซคชุมแพแต่ไปมาล่มค่ะไปดูเหตุผลกัน
ใช่ ครับ
หลังงานแฟนมีตติ้งที่สปป.ลาวต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุก็ขอชี้แจงว่าเป็นเพราะเกิดความผิดพลาดเล็กน้อยและขอปล่อยให้ผู้ใหญ่คุยกันเองแต่งานนี้เจ้าตัวขอบอกข่าวดีให้แฟนคลับทั้งหลายได้เตรียมตัวด้วยนะคะเพราะเดือนหน้าหนุ่มหน้าหวานคนนี้จะมีโปรเจกต์พิเศษสุดยิ่งใหญ่มาฝากกันค่ะ
เรียกว่าเป็นโชว์พิเศษดีกว่าครับ คือที่ผมตั้งใจมา ซึ่งอันนี้ก็จะค่อนข้างแตกต่างจากอันอื่นค่อนข้างเยอะเลยครับผมจะเป็นอะไรที่แบบดูสนุกอบอุ่นทุกๆอย่างดีหมดเลยครับผมตอนนี้ก็เตรียมตัวเริ่มซ้อมกันแล้วครับผม
ด้านคุณแม่กบสุวนันท์หลังปล่อยลูกสาวคนเก่งน้องณดาวัย6 ขวบชิมลางเล่นละครเทิดพระเกียรติเมื่อปีที่แล้วล่าสุดเจ้าตัวก็ยอมใจอ่อนตัดสินใจให้ลูกสาวรับเล่นละครอีกครั้งซึ่งครั้งนี้นะคะน้องณดาดูจะแฮปปี้ไม่น้อยเพราะไม่ต้องเล่นบทร้องไห้อีกส่วนอนาคตลูกสาวจะเอาดีด้านการแสดงหรือเปล่าคงต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
คือถ่ายไป2วันเนี่ยวันแรกเนี่ย ยังไม่ค่อยดีนักวันที่2เขาดีขึ้นก็ดูเขามีพัฒนาการน่าจะดีขึ้นในช่วงเรื่อยๆไปถามว่าลูกไม้ใต้ต้นไหมก็ยังตอบไม่ได้ <laughs> ต้องรอดูผลงาน
ส่วนนักแสดงสาวเซ็กซี่ใหม่สุคนธวาก็ควงคู่มากับแฟนหนุ่มต้นสรพงษ์ก็เผยถึงความรักว่าตอนนี้แฮปปี้ดีมากๆถึงขั้นฝ่ายชายวางแผนว่าจะแต่งงานในปีหน้าแล้วด้วยค่ะ
เราต้องบอกว่าเขาอะ พูดขอแต่งงานมาแล้ว
ทุกวันเลย
จริงๆแล้วทุกวันที่เขาพูด แต่ว่ามันก็จะมีแบบ เป็นแบบบางวันที่พิเศษที่ขอแต่งงานก็มีก็วางแผนกันอยู่ ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบค่ะ
คือ plan ไว้ในปีนี้
ไม่
แต่ว่าพอใหม่เปิดตัวเลขเรื่องสินสอดมา เราขอเลื่อนไปปีหน้าแล้วกัน
วางแผนเป็นมั่นเป็นเหมาะขนาดนี้ก็ขอให้สาวข้างๆยอมใจอ่อนสักทีแล้วกันนะจ๊ะ
สินสอดคนข้างๆนี่เท่าไหร่ครับ
ฉันแถมข้าวสารให้อีก2กระสอบมาขอปะละ
<laughs> อ่ะไปต่อครับพี่บุ๋มปนัดดาคนนี้นี่อายุเลข4แล้วนะแต่หน้าเด็กอยู่
ก็เหมือนฉันไงใครถาม
โอ้โห <laughs> โอ้โห
<laughs> ใครถามไม่มีคือคนเรานะคะถ้าอยากจะหน้าเด็กเนี่ยนะคะมันก็ยังไงอะทำบุญสวยชาติหน้าถ้าทำหน้าสวยชาตินี้ใครถามเนี่ย
กล้ามาก
ความสวยหล่อไม่ได้พิธีกรเซเลบแห่งรายการตกมันบันเทิงดร.บุ๋มปนัดดาวัย 41 ยังเสียจึงบินไปเติมความสวยเต่งตึงด้วยการฉีด Live Cell ถึงประเทศเยอรมนีเป็นรอบที่ 4 แล้วล่ะค่ะโดยให้คุณหมอจิ้มเข็มทั้งตัวรวม 15 เข็มซึ่งก็เห็นผลทันตาเพราะรู้สึกได้ถึงความอ่อนวัยแถมสุขภาพก็ยังแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ
คือไม่อยากจะรอจนถึง 70 แล้วค่อยไปฉีดอ่ะตอนนั้นมันคือแค่ดึงมันไว้ แต่ณตอนนี้แค่เราอยากประคองเราอยากเอาสุขภาพเรากลับมาจากการที่เราใช้งานหนักก็หลายคนทักเลยค่ะในเป็นข่าวกันออกมาเลยว่าดูหน้าเด็กลง ดูผิวดีขึ้นดูแบบกล้าโชว์หน้าสดอ่ะคือกลับมาคือกล้าโชว์หน้าสดเลยก็ผิวสดใสแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแข็งแรงมากขึ้นไม่ต่อให้นอนน้อยก็ยังวิ่งงานได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า มันช่วยได้จริงๆเนี่ยผิวก็จะลื่นๆออกมาอย่างนี้ลื่นๆเจอตัวถูได้
งานนี้ถึงค่าเนรมิตความสวยอ่อนเยาว์จะปาเข้าไปเข็มละเป็นล้าน แต่สื่อเจ๊ก็บ่อยยันเพราะไม่ต้องควักกระเป๋าออกเอง เนื่องจากมีผู้สนับสนุนใจดีอนุเคราะห์ให้ จึงตั้งใจว่าปีหน้าจะบินไปฉีดอีกค่ะ
แล้วอย่างเจ้ไม่ฉีดบ้างเหรอครับ
ไม่
ไม่คือไม่อะไรไม่ศัลยกรรม
ไม่มีตังค์ ไม่มีใครให้ฟรี
ไม่มีใครสนับสนุน
ถ้าใครสนับสนุนปุ๊บไป
พักก่อนตอนนี้ใครอยากสนับสนุนติดต่อมาได้นะครับ
ติดต่อมานะคะ
ภาพบรรยากาศที่พิธีกรของเรานะฮะไทยเนี่ยเขามีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดปทุมธานีอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมตลอดออนแอร์ครั้งที่
น้องไทย
14 ของเราเห็นว่าไทยเนี่ยเขา
อือหือ
ปรับโฉมตัวเองให้เป็นเกษตรกรบุกฟาร์มปลาดุกครับ
มันช่างสดชื่นอะไรขนาดนี้กลิ่นโอโซนเต็มปอดเลยคุณผู้ชมถ้ายืนอยู่ตรงลำลูกกาคลอง 5 ที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะจากที่เราจัดกิจกรรม Nine Entertain ตลอดออนแอร์ครั้งที่ 14 แล้วเนี่ยเราก็อยากจะพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยคือการเกษตรแบบครบวงจรเลยนะครับเขาบอกว่าที่นี่เจ๋งมาก
เราเลี้ยงปลาดุกขึ้นมาก็เพื่อว่า เป็นอาหารของ ผู้บริโภคทั่วไปนะฮะการเลี้ยงปลาเนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในด้านหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมและเป็นอาชีพอย่างหนึ่งถึงเกษตรกรที่ เลี้ยงในเรื่องของการทำภาควัตถุดิบแต่การทำปลาดุกของเราเนี่ยการเลี้ยงปลาดุกของเราเนี่ยไม่ได้ทำแค่เลี้ยงอย่างเดียวนะครับมีทั้งการแปรรูปเลี้ยงเสร็จแล้วก็มาแปรรูปเองเป็นปลาดุกแดดเดียว ในส่วนของโฮลาวนะครับในส่วนของเฟอร์เทอร์ก็ทำยำปลาดุกฟูและปลาดุกฟูผัดพริกขิงนะครับ ต่อยอดไป ก็ไปถึงเรื่องของ พวกหัวปลาเป็นของเหลือนะครับแล้วก็นำไปเลี้ยงเป็ดนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการ เลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของมูลเป็ดแล้วก็ไปทำปุ๋ยคอก
ที่ประมงก็เข้ามา ช่วยดูแลนะ ก็คือ เรามาช่วยดูแลเรื่อง คุณภาพในการผลิตส่งเสริมเรื่อง มาตรฐานสินค้าเกษตรอย่างที่นี่ได้คุณภาพมาตรฐาน GAP ปลาดุกนะครับ สินค้าเกษตรปลอดภัย
ที่เด็ดของที่นี่เลยนะครับถังจุลินทรีย์
ครับถังน้ำหมักจุลินทรีย์
ใช่ไหมฮะอันนี้ ถังน้ำหมักจุลินทรีย์ช่วยอะไรครับตรงนี้
ครับ ช่วยในการส่งเสริมในการด้านการเพาะเลี้ยงครับอย่างเช่นในเรื่องของบำบัดกลิ่นบำบัดน้ำนะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการย่อยสลายของในลำตัวของปลานะฮะเขาเรียกการถนอมอาหารสดอาหารปลาเนี่ยฮะให้มีระยะที่อยู่ได้นานกว่าเก่า
โอเคนี่ผมกำลังจะทดสอบประสิทธิภาพน้ำหมักนะฮะ
หายเหม็นคาวไหม
แต่มันหายจริงแต่มันหายจริงมัน อันนี้คือเล้าเป็ดแล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นเพราะว่าจุลินทรีย์ใช่ไหม
จุลินทรีย์ครับแล้วเรามีวิวัฒนาการ
ครับ
การใช้หญ้าเนเปียเป็นการสร้างเสริม
อะไรนะฮะหญ้าเลยนะฮะ
ของ หญ้าเนเปียครับ
เนเปีย
เนี่ยฮะเป็นโปรตีนพืช 18%
ครับ
ครับอยู่หน้าเล้าเนี่ยครับปลูกแล้วมาเลี้ยงเองเนี่ย
อ๋ออันนี้ให้เป็ดกิน
ฮะ ให้เป็ดกินทุกวันฮะ แล้วก็มูลเป็ดก็ไปทำเป็นปุ๋ยคอกนะฮะมูลผสมฟางเนี่ยนะฮะทำปุ๋ยคอกเล็กส่วนหนึ่งปลาก็กินเป็นปลาเบญจพรรณ
ปลาเป็นพันธุ์อยู่ตรงนี้
นะครับ ครับเราก็ได้ ลักษณะว่าได้ปลาราคาต้นทุนต่ำ
ว้าวว้าวว้าว ไอ้ตรงนี้คือจุดแปรรูปใช่ไหมครับ
ครับผม เราเรียกว่าเป็นโรงงาน further โรงงานทำของสุกครับก็คือวัตถุดิบที่เราเลี้ยงนำมาเลี้ยงแล้วนะฮะมันได้ขนาดแล้วเนี่ยสามารถแปรรูปแล้วเนี่ยเราก็มาทำอย่างเช่นปลาแดดเดียวที่อย่างละฮะอีกอย่างก็คือการทำของสุกคือทำยำปลาดุกฟูทำยำปลาดุกฟูกับ ปลาดุกฟูผัดพริกขิงอย่างที่เห็นนี่ห้องทอดทอดเสร็จแล้วเราก็มีห้องเก็บของสุก ที่สุกแล้วเราเก็บไว้เพื่อจะเป็นรอการ packing นะฮะแล้วก็มีห้อง packing นะครับแล้วมีห้องอบคือเรามีทีเด็ดอยู่อย่างนะฮะเขาเรียกว่าการไล่น้ำมัน แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน สังเกตไหมครับว่าเราจะมีตะแกรงอีกชั้นหนึ่งนะฮะเพื่อรองน้ำมันให้มันตกลงมาเห็นไหมครับ
อันนี้คือน้ำมันโอ้นี่ตอบโจทย์นี่สามารถชิมได้ไหม
ครับ ตอบโจทย์ผู้บริโภคได้เลยครับเนี่ย ถ้าเรามัวแต่รอ จำหน่ายกับพ่อค้าคนกลางเนี่ยเราไปกันไม่รอดฮะ
ครับ
เราต้องคิดสร้างสรรค์สร้างมูลค่าเพิ่มของเราเอง
นี่คือหนึ่งความมุ่งมั่นนะครับของเกษตรกรไทยหนึ่งท่านนะฮะที่เป็นเกษตรกรตัวอย่างเลยก็คือพี่ดอกรักนั่นเองนะครับผมที่ต้องการที่จะพัฒนาการเกษตรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมโอ้วันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้เรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
สนับสนุนโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ขอบคุณน้องไทยด้วยนะครับ สลัดค่าพิธีกรไปบุกฟาร์มปลาดุกกันเลยทีเดียว
ไม่เห็นต้องสลัดนะไปยืนอยู่ตรงไหนก็เหมือนอยู่แล้วว่าไทยอ่ะ
หล่อนะ
มันนั่งดูอยู่หรือเปล่า
นี่จีบปะเนี่ย
เลย ต่อดีกว่าค่ะ
ครับ
มาฝั่งลูกทุ่งกันบ้างนะคะคนนี้เป็น สาวอีสานไซมินินะคะเขาชื่อน้องจินตราฟ้าใสออกซิงเกิลแรกในชีวิตนี้ก็ฮือฮาอยู่มิใช่เบานะคะซุ้มเสียงเนี่ยเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าไปคล้ายกับรุ่นพี่จินตราภูลาภซึ่งถ้าเป็นเราเราดีใจมากเลยนะแต่น้องบอกว่าน้องไม่ค่อยรู้สึกดีใจเท่าไหร่อ่ะ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกตาโตรสหวานครับประทานถูกอกถูกใจ
ถ้าฟังแค่น้ำเสียงและเห็นแค่ทรงผมหลายคนคงนึกว่าสาวเสียงพินจินตราผุนลาภมาเยือนเวทีเฮสนั่นลั่นทุ่งทางช่อง9 MCOT HD แน่ๆแต่ไม่ใช่นะจ๊ะเพราะเนี่ยคือลูกทุ่งสาวน้องใหม่จินตราฟ้าใสที่บังเอิญน้ำเสียงไปเหมือนต้นฉบับอย่างพี่จินสุดๆงานนี้ถึงเจ้าตัวจะเครียดที่หลายคนมองว่าเธอพยายามลอกเลียนแบบนักร้องรุ่นพี่แต่ก็ใช้คำนินทามาเป็นแรงผลักดันให้ค้นหาเอกลักษณ์และสไตล์ของตัวเองจนเจอและได้ออกซิงเกิลแรกในชีวิตกับเพลงด่าให้ยับค่ะ
ใจไม่ดีเหมือนหน้าตาถ้าทำมีส่วนขึ้นมาแม่จะด่าให้ยับ
เสียงเหมือนหน้าตาจะไม่ค่อยเหมือนนะแต่ว่าลีลาใช่พูดอะไรอย่างนี้จะเหมือนพี่จินอะไรอย่างนี้แต่ว่าบางทีเราไม่รู้ตัวเนาะถามว่าบันทอนไหมก็ ลึกๆก็มีรู้สึกไม่ดีเหมือนกันเนาะเราก็อยากให้แฟนเพลงยอมรับในการเป็นตัวของตัวเรานะคะแต่ว่าก็พี่จินก็ยังบอกขั้นต้นแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์เราก็นำตัวอย่างของพี่เขามาใช้พี่เขาแบบ เป็นศิลปินแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานกับรุ่นน้องแล้วก็เอาสิ่งดีๆของพี่เขามาใช้ปรับในตัวของเราต่อไป
ถูกมาว่าหน้าเหมือนจินตราภูลาภยังพอทำใจแต่ที่ไม่ไหวจะเคลียร์คือถูกแซวว่าเหมือนสาวประเภท2ไปอีกจนหลายคนชักสงสัยเพศสภาพที่แท้จริงงานนี้จินตราฟ้าใสพร้อมเปิดปากถึงความจริงหมดเปลือกในรายการเฮสนั่นลั่นทุ่งพรุ่งนี้ 11:15 น.ทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ
ครับพูดถึงภัยน้ำท่วมที่ภาคอีสานนะครับตอนนี้อสมทของเราเนี่ยก็ร่วมมือกับเครือข่ายโทรศัพท์นะครับในการที่จะร่วมรับเงินบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ True Move H AIS และก็ DTAC นะครับระบบ True Move H นะฮะพิมพ์เลข 9 แล้วส่ง SMS มาที่ 91222 ครับ
ค่ะผู้ใช้บริการ AIS นะคะกดดอกจันค่ะ239สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
แล้วก็ส่วนลูกค้า DTAC นะครับกดดอกจัน420ดอกจัน100เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ
เท่านี้แหละค่ะ
เท่านี้ครับ
ก็จะเท่ากับว่าบริจาคครั้งละ100 บาทนะคะโดยที่ระบบบริษัททั้ง3ระบบนี้ไม่คิดค่าบริการในการส่ง SMS ด้วยนะคะ
ครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลากันด้วยเพลงหมายความว่าอะไรของสี่หนุ่มวงมีนครับเที่ยงนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน หมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอ